ค่ะสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกคนนะคะ ก่อนอื่นต้องแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อนางสาวภีรวรรณสุพรรณภพนะคะ ก็คือเป็นศิษย์เก่าจากภาควิชาทฤษฎีศิลป์จบเมื่อปี 2557 ตัว T4 ตัวนี้ก็คือเป็นการทำใน ระดับปริญญาตรีนะคะ ก็คือตัวอักษรและภาพในผลงานทัศนศิลป์ไทยค่ะ อย่างแรกเลยที่คิดจะทำ T4 เรื่องนี้ก็คือ ได้สังเกตว่าผลงานศิลปะ บางชิ้นบางผลงานทำไมถึงมีตัวอักษรปรากฏขึ้นทั้งที่ศิลปะก็ควรจะเป็นแค่ภาพอย่างเดียวหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเกิดคำถามขึ้นแล้วก็ลองย้อนกลับไปดูผลงานชิ้นเก่าๆตั้งแต่ สมัยโบราณหรือว่าสมัยปัจจุบันก็จะเห็นว่ามีตัวอักษรปรากฏขึ้น เดี๋ยวจะอธิบายก่อนนะคะ ก็คือ เหมือนกับว่าตัวอักษรก็เป็นศาสตร์หนึ่ง ภาพก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่ง แต่ว่าสองศาสตร์นี้สามารถเอามารวมกันให้กลายเป็นงานศิลปะได้ ความแตกต่างก็คือตัวอักษร จะเป็นเรื่องของวจนภาษา ซึ่ง เราไม่สามารถเข้าใจในทุกภาษาได้ การที่เราจะเข้าใจตัวอักษรหรือว่าภาษาเราต้องเข้าใจความหมายของคำคำหนึ่งก่อน เราจะถึงแปลความได้ แต่ว่าภาพซึ่งเป็นศาสตร์ของอวัจนภาษาก็คือใครก็ตามสามารถมองภาพแล้วก็แปลความได้ อันนี้คือความต่างระหว่างภาพและตัวอักษร ก็ อย่างที่ได้หาข้อมูลมาคำจำกัดความของภาพและตัวอักษรแล้วทีนี้ ก็เกิดการยังไงคะ ไปดูประวัติศาสตร์ย้อนหลัง ประวัติการใช้ตัวอักษรในผลงานศิลปะ อันนี้เป็นฝั่งของตะวันตก ก็จะเริ่มเห็นตั้งแต่ในสมัยอียิปต์เลยนะคะ อย่างเช่นพวกคัมภีร์มรณะที่เกิดจากการวาดภาพลงไป แล้วก็จะมีการใช้ตัวอักษร อธิบายภาพอย่างเงี้ยค่ะ ในสมัยโรมันก็จะมี อย่างเช่นภาพประตูชัยเขาก็จะใช้การปั้นภาพพวกจักรพรรดิที่ต่างๆ แล้วก็จะมีการอธิบายถึง สิ่งที่จักรพรรดินั้นๆทำก็เกิดการรวมตัวระหว่างกันระหว่างภาพและตัวอักษร ในยุคกลางเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นพวก บทสวด หรือว่าหนังสือต่างๆ เขาก็จะทำเพื่อเผยแพร่ศาสนา ดังนั้นก็จะต้องมีภาพแล้วก็ตัวอักษรประกอบ ยุคโรมันเนสก็จะพบเหมือนกัน โรแมนติก แล้วก็คิวบิส คิวบิสก็จะพบในทำนองที่ว่า เป็นการเอาตัวอักษรมาใช้เพียงเล็กน้อย แล้วก็มีการตัดปะเพื่อความสวยงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อมาก็ยุค ดาด้า อย่างดาด้าก็จะมีการท้าทายศิลปะ เหมือนกับว่าตั้งคำถามว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นศิลปะหรือเปล่า ก็เลยมีการใช้ตัวอักษรขึ้น ดังนั้นตัวอักษรก็เริ่มจะมีบทบาทสำคัญในผลงานศิลปะมากขึ้น ลัทธิเซอร์เรียลิสต์อย่างเงี้ย อย่างเช่นภาพไปนี้เขาก็จะเขียนเหมือนแปลว่านี่ไม่ใช่ปะเอะอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเหมือนตั้งคำถามว่า เหมือนตัวอักษรมันจะมีบทบาทมากขึ้นในการทำงานของศิลปะ ยุค pop art ก็จะเกิดจากการที่เอาศิลปะที่เป็นที่นิยม มาสร้างสรรค์ผลงาน อย่างเช่นพวกซุปแคมเบล มันก็จะมีตัวอักษรติดตัวมาอยู่แล้ว ดังนั้นตัวอักษรก็จะปรากฏใน pop art เช่นกันค่ะ ที่สำคัญก็คืออย่างช่วง ศิลปะแนว conceptual อย่างยุคนี้จะเป็นยุคที่แบบว่าใช้ตัวอักษรเป็นสิ่งสำคัญในการสื่อความหมาย อย่างเช่นภาพ A Four Color Sentence ก็เหมือนกับว่าตั้งคำถามว่าคุณเห็นภาพ แล้วรู้ว่ามันมีสีสี หรือว่าคุณอ่านภาพแล้วมันมีสีสี ก็เหมือนกับว่าใช้ตัวอักษรเป็นสิ่งสำคัญในการนำเสนอแนวความคิดในงานศิลปะ ซึ่งต่างจากยุคก่อนๆ ซึ่งเพียงแค่เป็นส่วนประกอบ แต่ว่านี้คือใช้ตัวอักษรแบบจริงจังอะค่ะ แล้วก็จะมีศิลปะแบบสตรีนิยมที่นำตัวอักษรมาใช้ในการ จุดประเด็นนำเสนอแนวความคิดที่เขาจะสร้างผลงานอย่างศิลปะร่วมสมัย ศิลปินชาวจีน ชาวอิหร่านก็จะมีการนำตัวอักษรมาใช้เช่นกันค่ะ ดังนั้นสรุปได้ว่า จากประวัติศาสตร์ทางตะวันตก ก็เหมือนกับว่ามีการใช้ตัวอักษรมาเรื่อยๆ เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ทีนี้มาดูฝั่งของ ไทยนะคะ ประวัติการใช้ตัวอักษรของไทยก็จะมีตั้งแต่สมัยสุโขทัย จะในรูปแบบของชาดกก็คือจะมีการใช้ภาพและตัวอักษร ในการอธิบายบรรยายเรื่องราวต่างๆ ในสมัยอยุธยาเหมือนกันค่ะ ก็จะมีการทำสมุดข่อยอย่างที่เรารู้กันแล้วว่าสมุดข่อยก็คือเป็นการเขียนภาพ แล้วก็มีคำบรรยายเพื่อให้เรารับรู้ความหมาย แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นการเผยแพร่ศาสนาอีกครั้งหนึ่ง อย่างในสมัยรัตนโกสินทร์ก็จะมี ในสมัยร.6 มีการทำ ตาลปัตรหรือพัดรอง ซึ่งมีการใช้ตัวอักษรในการประกอบ มีการทำภาพพิมพ์ที่ลงหนังสือพิมพ์ ก็จะมีการใช้ตัวอักษรควบคู่ไปกับภาพ สำหรับ การใช้ตัวอักษรในผลงานศิลปะไทย จากพ.ศ. 2500 กว่าๆเป็นต้นมาก็จะมีจ่างแซ่ตั้งที่เห็นว่าใช้ตัวอักษรอย่างชัดเจน แต่ว่าเป็นตัวอักษรจีน ก็จะเป็นแนวนามธรรมซะส่วนใหญ่ แล้วก็จะเห็นใน การประกวดศิลปกรรม ต่างๆ ก็จะมีมาในรูปแบบ abstract ก็มีบ้างค่ะ แล้วก็มี รูปแบบ surrealist ก็จะมีการปรากฏตัวอักษร ขึ้นมาเพียงเล็กน้อยค่ะ ทีนี้พอ พอข้าพเจ้าได้ศึกษาประวัติศาสตร์ทั้งทางตะวันตกและทางไทยแล้วว่ามีการใช้ตัวอักษรในผลงานศิลปะมากขึ้น แล้วก็มีเรื่อยมาก็เกิดคำถามว่าทำไมถึงต้องใช้ตัวอักษร แล้วก็คิดว่า แล้วถ้าเกิดว่าเราจะใช้ตัวอักษรในงานศิลปะ มันมีหลักเกณฑ์อะไร เราจะจัดประเภทหรือแยกประเภทยังไง ก็เลย ศึกษา อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตข้ามไปนะคะ ก็คือจะศึกษาผลงานศิลปะ ต่างๆจากศิลปินไทยจำนวน 20 ท่าน ก็เลือกมาประมาณ 50 ผลงาน ส่วนใหญ่ก็เลือกศิลปินที่ค่อนข้างมีชื่อเสียง แล้วก็มีผลงานโดดเด่นที่ปรากฏเป็นตัวอักษรเด่นชัด พอเลือกศิลปินได้แล้วก็คือจะใช้ ทฤษฎีทางฝั่งการ์ตูน comic เพราะรู้สึกว่าการ์ตูน comic เป็นศาสตร์ที่แบบว่าใช้ภาพและตัวอักษรในการสื่อสารเรื่องราวเช่นกัน ในการ์ตูน comic นี้ก็คือจะใช้ทฤษฎี Word Image Combination ค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวต้องขอขอบคุณอาจารย์ชัยยศที่เหมือนแนะนำว่าทฤษฎีนี้น่าจะเข้ากับการวิเคราะห์งานการใช้ตัวอักษรในประเทศไทย ซึ่งทฤษฎีนี้เป็นการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างตัวอักษรและภาพ ก็คือจะไม่ศึกษาตัวอักษรอย่างเดียว จะศึกษาว่าตัวอักษรและภาพในผลงานศิลปะแต่ละอย่างแต่ละชิ้นคือมีความสำคัญกันยังไงค่ะ ก็คือทฤษฎีนี้จะแบ่งออกเป็น 7 ชนิด 7 ประเภทค่ะ 7 ประเภท 1 2 3 4 5 6 7 เดี๋ยวจะ พูดถึงแต่ละประเภทแล้วก็เดี๋ยวจะสรุปไปด้วยเลยนะคะ อย่างประเภทแรก ประเภทแรกก็คือ Word Specific Combination ก็ หมายถึงตัวอักษรเนี่ยไปทำการขยายความให้กับภาพที่เป็นความหมายเฉพาะ อย่างเช่นสมมุติเราเห็นภาพวงกลม แล้วเราไม่รู้ว่าวงกลมที่เขาทำเป็นนามธรรมเนี่ยมันหมายถึงอะไร แต่ถ้ามีตัวอักษรเข้ามาอย่างเช่น ตัววงกลมนี้หมายถึงดวงอาทิตย์นะ ตัววงกลมนี้หมายถึง โลกเรานะอะไรเงี้ย ก็ จะทำให้วงกลมนี้มีความหมายที่เฉพาะยิ่งขึ้นนี่คือทฤษฎีของประเภทแรก อย่างศิลปินที่เลือกทำผลงานประเภทแรก ก็คือมีพบว่ามีทั้งหมด 9 ท่าน ก็มีอาจารย์มีอังคาร มีจางแซ่ตั้ง ทวีรัชนีกรอย่างเช่นเดี๋ยวดูในภาพนะคะ ก็คือภาพมันไม่สามารถบอกได้ว่ามันคืออะไร อย่างเช่นภาพสี่เหลี่ยมสีเหลืองๆ เราก็ไม่รู้ว่าภาพมันคืออะไร แต่พอมีตัวอักษรเข้ามาปุ๊บตัวอักษรก็ไปขยายความให้กับภาพ ให้รู้สึกว่า ภาพนั้นมันหมายถึงอะไร นี่ตัวอย่างผลงานของจางแซ่ตั้งถ้าเกิดเราเห็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าสี่เหลี่ยมที่เขาหมายถึงนี่คืออะไรบางคนก็ตีความภาพไปแตกต่างกันแต่พอมีตัวอักษรขึ้นมาเขาเขียนว่าตึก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 สลัมสลัมสลัมขอทานขอทานขอทานเราก็สามารถวิเคราะห์ความหมายได้แล้วว่าเขาอาจจะประชดประชันถึงสังคมไทยไอ้สี่เหลี่ยมนี้มันอาจจะเป็นตึกมันอาจจะเป็นสลัมอย่างเงี้ยคือเราสามารถเข้าใจความหมายได้เนื่องจากว่า ตัวอักษรไปขยายความให้กับภาพภาพนั้นก็คือเวลา ผลงานประเภทที่1สรุปได้ว่าที่เลือกมาวิเคราะห์ก็คือจะมีเนื้อหาสังคมมากกว่าเนื้อหาส่วนตัวส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลงาน3มิติมากกว่า2มิติแล้วก็จะมีการทำมากเป็นอันดับ3นะคะ นี่เป็นทฤษฎีเป็นประเภทต่อไปคือ picture specific combination ก็คืออย่างในการ์ตูนจะมีการ มีภาพใช่ไหมคะภาพประกอบแล้วก็ สมมุติเวลาจะบอกว่ามันมีเสียงอะไรเขาก็จะเขียนเสียงออกมาเลยเป็นเสียงอื้มอื้ออะไรเงี้ยค่ะเป็นแบบเหมือนเอฟเฟกต์ประกอบแต่ว่าในงานทัศนศิลป์นี้ส่วนใหญ่ จะไม่พบว่า วาดภาพแล้ว มีการเขียนแบบว่าเป็นเอฟเฟกต์ประกอบเสียงก็เท่าที่ดูในของประเทศไทยก็ยังไม่พบก็เลยประเภทนี้ก็คือไม่ปรากฏศิลปินที่นำเสนอค่ะเพราะส่วนใหญ่ก็เป็นในฝั่งการ์ตูนมากกว่าที่จะวาดภาพแล้วก็มีเสียงประกอบเป็นการเขียน ส่วนในประเภทที่3ก็คือ Duo Specific Combination ก็ภาพกับตัวอักษรจะเป็นความหมายความเดียวกันอย่างเช่นวาดภาพคนเขาก็เขียนข้างๆว่าคนอย่างเงี้ยค่ะวาดภาพ ของขวัญเขียนข้างๆว่าของขวัญก็คือคำและภาพส่งความหมายเดียวกันในประเภทนี้ส่วนใหญ่ศิลปินก็ไม่ค่อยได้เลือกใช้เท่าไหร่เพราะว่าสมมุติเรารู้แล้วว่าเราวาดภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไม่เขียนเพิ่มเติมหรือเขียนซ้ำว่ามันคือภาพอะไร ค่ะผลงานประเภทที่3ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเทคนิค ที่สอดคล้องกับการเขียนแล้วการเขียนออกมาก็คืออย่างเช่นเป็นภาพอะไรแล้วศิลปินรู้สึกยังไงอย่างเช่นภาพด้านล่างภาพนี้ภาพเป็นภาพเลียตีนขอโทษนะคะที่ใช้คำไม่สุภาพแล้วเขาก็เขียนว่าเลียตีนก็คือเกิดจากอารมณ์ความรู้สึกที่เขารู้สึกนั้นๆแล้วก็เขียนไปเลยนี่คือประเภทที่3นี่ค่ะตัวอย่างผลงานไปประเภทที่4 additive combination ก็คือภาพ และตัวอักษรจะเป็นความหมายคล้ายๆกันภาพจะทำหน้าที่ขยายความให้ตัวอักษรหรือไม่ก็ตัวอักษรจะไปขยายรายละเอียดให้มันมีความหมายลึกซึ้งกับภาพมากกว่าเดิม อย่างเช่นสมมติวาดภาพ นี้ศิลปินที่ทำก็จะเยอะหน่อยเพราะว่า เหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่วาดออกมาแล้วอยากอธิบายเพิ่มเติมให้ชัดเจน อย่างเช่นภาพปาท่องโก๋อย่างนี้ก็เขียนเพิ่มเติมว่า เราเป็นคู่กันมาตั้งแต่เกิดอะไรเงี้ยค่ะ คือแบบส่งเสริมความหมายให้มันมีรายละเอียดลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ก็คือสิ่งที่เขียนลงไปส่วนใหญ่จะเป็น คำพูดที่มาจากประวัติศาสตร์ บทกลอน หรือว่าคำพูดที่ทำให้รู้สึกว่าขยายความในภาพนั้นๆมากยิ่งขึ้น เพื่อให้ผู้คนหรือว่าผู้อ่านนี้เข้าใจได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวอย่างผลงานขออนุญาตไปเร็วๆนะคะ อันที่ 5 คือ parallel combination ก็คือตัวอักษรและภาพ ให้ความหมายตัดกันโดยชัดเจนก็คืออย่างเช่นให้ภาพคนมา แต่เขียนว่าเป็นวงกลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือความหมายมันจะตรงข้ามกัน หรือไม่ก็ความหมายที่ไม่เกี่ยวกันอย่างประเภทนี้สังเกตได้ว่า ตัวอักษรจะมีบทบาทสำคัญ เพราะว่าเขาจะเน้นสื่อความหมายเรื่องตัวอักษร อย่างเช่นเนี่ยคำว่าตาย แต่ว่าไม่ได้เป็นภาพคนตายอันนี้ก็คือความหมายที่ตรงกันข้ามกันก็เป็นประเภทที่ 5 อย่างเช่นภาพตรงบันไดนี้เขียนคือเป็นการโรยฝุ่น ว่าชั่วฟ้าดินสลาย แต่บันไดก็ไม่เกี่ยวอะไรกับชั่วฟ้าดินสลาย แต่ว่าความหมายของมันคือฝุ่นไม่จีรังยั่งยืน เวลาลมพัดออกก็จะปลิวแบบว่าไม่มีอะไรที่ยั่งยืนอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าภาพมันก็ไม่ได้ทำหน้าที่ที่ให้ความหมายมากกว่าตัวอักษร ตัวอักษรจึงเป็นส่วนสำคัญมากสำหรับประเภทที่ 5 ส่วนประเภทที่ 6 Montage Combination ก็คือเป็นการใช้ตัวอักษรในการตัดปะ เหมือนกับว่าใช้ตัวอักษรเพื่อสร้างภาพให้มีความสวยงาม เป็นพื้นผิวที่สวยงามให้กับภาพ อาจจะเป็นคำที่มีความหมายหรือไม่มีความหมายอาจจะอ่านไม่ออกหรืออ่านไม่ออกก็ได้ ก็คือใช้เพื่อประกอบภาพให้มันมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น สุดท้ายนะคะ ประเภทที่ 7 interdependent combination ก็คือภาพกับตัวอักษร จะมีความหมายคลุมเครือทั้งคู่ แต่ว่าเมื่อนำมารวมกันแล้วความหมายเราก็จะรู้ความหมายที่ชัดเจนค่ะ ผลงานประเภทนี้ศิลปินก็เลือกใช้ไม่เยอะ อย่างเช่นภาพสุดท้ายที่เป็นภาพธงชาติไทย เราก็ไม่รู้นะคะว่าคือเป็นเหตุการณ์หรือว่าอะไร แต่พอมีคำพูดขึ้นมาเขียนว่าซากปรักหักพังเราก็จะนึกถึงเหตุการณ์ในปีพ.ศ. 2535 ที่เกิด เหตุการณ์ทางการเมืองขึ้น ก็อย่างภาพกับตัวอักษรมารวมกัน ก็จะทำให้รู้ว่าอ๋อเป็นความหมายอย่างนี้นะ อย่างนี้นะ อะไรเงี้ยค่ะ ประเภทนี้ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ตัวอย่างผลงาน อันนี้สรุปแล้วทั้ง 7 ประเภทนี้ ศิลปินก็จะเลือกใช้ประเภทที่ 4 5 1 6 3 2 7 ตามลำดับ แล้วก็ส่วนประเภทที่ไม่ได้เลือกใช้เลยก็คือประเภทที่ 2 ก็คือประเภทที่เขียนคำพูดเสียงเอฟเฟกต์ลงไป คือจะไม่มีการเลือกใช้ค่ะ นี้สรุปเป็นพุทธศักราชย่อๆ เดี๋ยวขออนุญาตข้ามไปนะคะ สรุปแล้วเหตุผลที่นำตัวอักษรมาใช้ในผลงานศิลปะก็คือต้องการให้คนหมู่มากเข้าใจผลงานที่จะสื่อสาร เพราะว่าถ้าเกิดใช้ภาพอย่างเดียวเนี่ย บางทีเราก็ไม่สามารถเข้าใจได้ว่ามันมีความหมายว่าอะไร และส่วนใหญ่ศิลปินให้สัมภาษณ์ว่า คนที่เป็นผู้ทรงอิทธิพลในด้านการใช้ตัวอักษรของไทยก็คือ อังคารกัลยาพลจางแซ่ตั้งแล้วก็อภินันท์โปสยานนท์ค่ะส่วนศิลปินท่านหนึ่งที่เกิดจากการวิเคราะห์ทั้ง 20 คนนี้สามารถสร้างสรรค์ผลงานได้หลายประเภท แล้วก็อย่างศิลปินอย่างศิลปะร่วมสมัยนะคะก็มีการเริ่มใช้ตัวอักษรมากขึ้นโดยที่ ไม่ บางประเภทก็ไม่ได้ใช้คู่กับภาพบางประเภทก็ใช้เป็นเรื่องเกี่ยวกับแนวความคิดไปเลย แล้วก็เรื่องราวส่วนใหญ่ที่เกิดจากการใช้ตัวอักษร ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องราวทางสังคม แล้วก็เรื่องการเมืองค่ะ ข้าพเจ้าก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ